เอาพวกเรา เห็นทะเลหรือยัง ขอสวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมอยู่นะครับขณะนี้ทีมงานเราก็อยู่ที่ชะอำนะฮะอยู่ที่ชะอำอยู่ที่บ้านพักนะครับพูลวิลล่านะฮะสำหรับบ้านพักที่นี่ก็จะมีเขาก็จะมีสระว่ายน้ำให้นะฮะผมแล้วก็จะมีข้างในก็จะมีโต๊ะสนุกให้แล้วก็จะมี เครื่องเสียงร้องเพลงคาราโอเกะให้นะฮะ ห้องพักก็จะมีอยู่สองห้องสองสองห้องนอนหนึ่งห้องครัวสองห้องน้ำนะฮะ เช้านี้กินข้าวเสร็จก็จะออกเดินทางกันกลับกทมเช้านะที่ พูลวิลล่าชะอำนะฮะ ที่ไข่มุกสไลเดอร์ เล่นน้ำในสระว่ายน้ำส่วนตัวมันก็จะดีอย่างมันไม่เหนียวมันเล่นน้ำทะเลเล่นน้ำทะเลนี่ก็เหนียวเด็กๆไม่ค่อยชอบนะเด็กๆทีมงานนี่ไม่ค่อยชอบน้ำทะเลเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยไม่เล่นกันนะครับเล่นกันแป๊บนึง อ๋อยูโรลงดีๆยูโร ลงดีๆสิ โห กระโดดแบบ กระโดดแบบสะใจมากเลยอ่ะ ยูโรเนี่ย ไปขึ้น
ใครจะลงได้ไกลมากที่สุด
ไป เซฟไปขึ้นสไลเดอร์เร็ว ที่พูลวิลล่าชะอำนะฮะอ้าวโอ้โหโหอ่างก็เปียกเลยเฮ้ย ตั้งหลักไม่ทันเว้ย
พี่ปลอดภัย
ดูแมนยูนี้ดูแมนยูมาแล้ว โอ้ย เราต้องถอยให้ไกล อ่าต่อไปยูโร ยูโรลงมา อ่าพอว่ะ อ่า
ตอนนี้อยู่กับยูโรเท่ากัน
หน้าลบ โอเค เฮ้ยเซฟมาแล้วเออ เวลากิจกรรมผู้ใหญ่ก็จะมีเล่นสนุกนะฮะในช่วงเช้านี้นะ ลูกนี่ลงบ่ดำดำมันบ่ โอ้โห บ่ลงว่ะ
ผมแห้งก็เป็นอะไร
สูงมือโปสุทัศน์บ่ได้ดอกวะ
บ่บ่บ่ครับบ่เป็นแล้ว
ฮะ
เป็นสั้นๆตั้งแต่ตอนนี้
เออ
นอนบ่พอ ไม่กำมาขนาดไหม ว่าตายออกคิ้วไหม
อ่า
ไม่แห้งแต่ว่า
วางสนุก
เสียหนึ่งแท้เรา
สนุกรู้เปล่าจอเปล่า
โอ้
อืม เขาเปลี่ยนครับเขาเปลี่ยน
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งนี่ครับ
อ่า
เออ บอก แกล้งมาลงเสีย
ฮะแม่นเลย
สอง ชมพู ดูชมพูให้ดีนะลูกนี้โอ้โหฟาดชิ่งไปโอ้โห อืมขาเปลี่ยน ขาเปลี่ยนอีกแล้ว
เป็นแปดแล้ว
อ่า ไม่ผ่านเออลูกเมื่อกี้จะจอวะ
เอาเปลี่ยนกันเลย เปลี่ยนเป็นเก้าเปลี่ยนเลยเอาเป็นแปด เอาไว้อย่างก็หนีกันเลยโอ้ย ตายแล้ว
ดูการแก้สนุกลูกนี้นะฮะจะแก้ได้ไหมนะฮะ ปัดโอ้โหเอาได้แก้ได้แก้ได้ เออเออ
นี่อย่างวะ ได้ไงวะ
แทงช็อตที่ละครับช็อตปากกับมือนี่ล่ะ
วันไหน
อ่าได้ดิ
เหลือเจ็ด
เดี๋ยว
โอ้ รถทางกลับ แบบนี้เขาเลยทางผ่านอยู่บ้านแหลม สามแยกบ้านแหลมต้องเลี้ยวซ้าย เลยไปประมาณหาโล
อ่าระวังตกนะ ดูดีนะ
ขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชมสำหรับคลิปนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ